ตะลอนไปเที่ยวให้มันรู้ตะลุยไปดูให้มันลึก ให้คลื่นให้คึกท่องไปเพื่อศึกษา ทุกแห่งทุกหนที่สนใจ ไปเติมชีวิตให้ชีวา ไปค้นไปหาสาระดีๆ ไปกับทริปนี้ Before you.
สนับสนุนการเดินทางโดยริมน้ำโฮมสเตย์ โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ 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 แปด เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
สวัสดีค่ะ อยู่กับเก่งกวิศราปฐมสูตรนะคะ และรายการ Before You ค่ะ รายการที่จะอาสาพาคุณไปท่องเที่ยวแบบมีสาระก่อนที่คุณจะได้ไปสัมผัสกันจริง ๆ นะคะ ช่วงนี้นะคะ อากาศประเทศไทยเนี่ยก็ร้อนอบอ้าวมากๆเลยละค่ะ หลายๆคนนะคะ อาจจะกำลังหาสถานที่ท่องเที่ยวที่ช่วยคลายร้อนอยู่ วันนี้เก่งก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่ช่วยคลายร้อนมาฝากกันเหมือนกัน แถมไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยค่ะ ซึ่งที่แห่งนี้นะคะมีกิจกรรมทางน้ำมากมายเอาไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ และตอนนี้นะคะเก่งก็อยู่ที่เขื่อนขุนด่านปราการชลค่ะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเป็นสถานที่สำคัญของจังหวัดนครนายกเลยนะคะ ที่นี่มีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจมากๆ จนทำให้รายการ Before You เนี่ยต้องขอตามมาศึกษาแล้วก็มาท่องเที่ยวกันที่นี่แหละค่ะ เขื่อนขุนด่านปราการชลอันเนื่องมาจากพระราชดำริตั้งอยู่ที่บ้านท่าด่าน ตำบลหินตั้ง อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก สร้างขึ้นตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อบรรเทาความทุกข์เรื่องการจัดการทรัพยากรน้ำของชาวจังหวัดนครนายก และจังหวัดใกล้เคียง แสดงให้เห็นถึงพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อประสบนิกรชาวไทยเป็นอย่างมากค่ะ และตอนนี้นะคะเก่งก็อยู่กับพี่โกศลค่ะ ผู้ที่จะมาให้ความรู้เราเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ พี่โกศลสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะ ต้องถามก่อนว่าที่นี่เนี่ยสร้างขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เขื่อนขุนด่านสร้างเริ่มสร้างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ แล้วเสร็จปี
โอ้ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
แล้ววัตถุประสงค์ตอนเริ่มสร้างเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
เริ่มจากทีแรกเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย
ค่ะ
ทรงทรงดำริเห็นพื้นที่ตรงนี้มีความเหมาะสมในการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำ
อืม ค่ะ
ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ของจังหวัดนครนายกเพียงจุดเดียวนะครับ
ค่ะ
ก็สามารถเก็บน้ำได้ประมาณ สองร้อยยี่สิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร
โอ้เยอะมากเลย
ครับ
ค่ะ แล้วอย่างนี้เรามีวิธีการจัดการการใช้น้ำยังไงอะคะ
ความจุ สองร้อยยี่สิบสี่ ล้านเนี่ยถ้าเทียบเป็นพื้นที่ที่สามารถส่งน้ำได้เนี่ยก็ตกประมาณสัก
ค่ะ
สองแสน ไร่
สองแสนไร่
แต่จังหวัดนครนายกเนี่ย
ค่ะ
มีพื้นที่การเกษตรถึงเกือบสี่แสนไร่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถจัดสรรน้ำได้เพียงแค่ครึ่งจังหวัด น้ำที่เราเห็นช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยจะมีปริมาณน้ำค่อนข้างน้อย
ค่ะ
เนื่องจาก ช่วงฤดูทำนาปังที่ผ่านมาเนี่ยมีการใช้น้ำไปค่อนข้างเยอะ
อืม มันเกี่ยวกับเป็นหน้าแล้งด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ เป็นหน้าแล้ง น้ำในเขื่อนก็จะต่ำสุดประมาณเดือนพฤษภา
ค่ะ
แล้วก็มิถุนาฝนก็จะเริ่มตก แล้วก็น้ำก็จะสูงสุดประมาณเดือนพฤศจิกา
อ๋อ อ๋อ ก็จะสลับหมุนเวียนกันไปแบบนี้
ใช่ครับ ทุก ทุกๆปีเดือนพฤศจิกาเนี่ยน้ำ
ค่ะ
น้ำก็จะสูงที่สุด ส่วนเดือนพฤษภาน้ำก็จะต่ำที่สุด
อืม เวลาน้ำระดับต่ำที่สุดเนี่ย เรามีวิธีการจัดการแบ่งสรรน้ำให้ชาวบ้านเนี่ยใช้อย่างพอเพียงด้วยไหมคะ
ในช่วงเนี้ยเราก็ จะ กำหนดว่าให้ ให้มีนาปังรอบเดียว เรา เราเราจะไม่ให้ทำนา
อ๋อ
นาปังรอบที่สอง
ค่ะ แล้วก่อนสร้างเขื่อนกับหลังสร้างเขื่อนประโยชน์ที่เราเห็นชัดๆเลยมีอะไรบ้างคะสำหรับชาวบ้านที่นี่
แต่เดิมเนี่ยชาวบ้านสามารถทำนาได้ปี ปีละหนึ่งหน
อ่าค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยพอมีเขื่อนปั๊บ สามารถทำได้อย่างต่ำเนี่ยสองหน บาง บางคนสามารถทำได้สองปีห้าหน
อ่า อืมก็ทำให้เป็นการเพิ่มรายได้ให้ด้วยค่ะ
ครับสามารถเพิ่มรายได้ถึงสองเท่า
โอ้ค่ะ
แล้วอย่างที่เห็นชัดเจนก็คือผลประโยชน์ทางอ้อมจากการท่องเที่ยว
แล้วสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่นี่เนี่ยมีข้อปฏิบัติยังไงบ้างคะ
อืม เรื่องข้อปฏิบัติก็อยากให้ช่วยการรักษาความสะอาดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ เชื่อฟังในสิ่งที่รอฟอตักเตือนนิดนึง เช่น
อืม
การกระทำอะไรที่อันตราย เช่นไปยืนริม ริมเขื่อนมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองด้วยนะคะเอาล่ะแต่ได้ฟังแค่นี้เก่งก็รู้สึกว่าอยากดูแล้วล่ะค่ะเห็นมีคนบอกมาว่าถ้ามาที่นี่เนี่ยเราจะได้ดูด้วยว่าการที่เขื่อนจะปล่อยน้ำมีวิธีการยังไงใช่ไหมคะพี่
ครับ ครับผม
โอ้โหเกิดมายังไม่เคยเห็นเลยค่ะอยากดูไหมคะถ้าอยากดูตามมาพร้อมกันเลยค่ะ พี่โกศลคะแล้วสำหรับตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรคะ
ตรงนี้เราเรียกว่าอาคารระบายน้ำล้นนะครับ
อาคารระบายน้ำล้นน้ำล้นคืออะไรคะพี่
คือน้ำที่ล้นจากกรณีมีพายุฝนเยอะๆเนี่ยพอ
ค่ะ
พอ พอน้ำในเขื่อนสูงมากๆปั๊บ น้ำก็จะไหลล้นผ่านตัวอาคารที่เป็นฝายสันโค้ง
อ๋อตรงนี้
ใช่ครับ
ค่ะ
คือเราจะไม่ยอมให้น้ำเนี่ยไหลข้ามตัว ตัวเขื่อน
อ๋อ
เราจะออกแบบให้น้ำไหลล้นใน ใน ในทางที่เราออกแบบไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ย
เยอะมาก
ฝนหมื่นปีที่เขาใช้คำนวณเนี่ยสามารถรองรับได้ได้ ได้สบาย แล้วอาคาร หลักๆอีกตัวหนึ่งก็คืออาคารปล่อยน้ำลงแม่น้ำนครนายก
ค่ะ
ที่ ที่เราเห็นนี่คือต้นน้ำของแม่น้ำนครนายกนะครับ
อ๋อ
ครับแต่แต่แต่เดิมเนี่ยตัวนี้เราเรียกคลองท่าด่านจะเป็นคลองเส้นเล็กๆไหลจากน้ำตกเหวนรกแล้วทางชลประทานก็เอาเขื่อนตัวนี้มากั้นแล้วก็เก็บเก็บน้ำ
ของท่าด่าน ค่ะ พี่คะแล้วสีแดงๆหลังคาสีแดงๆตรงนั้นคืออะไรอะคะ
อันนี้เป็นผลประโยชน์ทางอ้อมอีกอย่างหนึ่งของเขื่อน
ค่ะ
คือทางการไฟฟ้าฝ่ายฝ่ายผลิตเนี่ยเล็งเห็นว่าน้ำที่ชลประทานปล่อยเนี่ยสามารถนำไปผลิตกระแสไฟฟ้าได้ก็เลยติดตั้งเครื่องกำเนิดกระแสไฟฟ้าแบบแบบ
ค่ะ อืม
turbine
ค่ะ
โดยใช้แรงน้ำที่ทางชลประทานปล่อย
อ๋อ
ทำท่อบายพาสเข้าไปที่โรงไฟฟ้านะครับ
ค่ะ
ตัวนี้สามารถผลิตไฟฟ้าได้ประมาณสิบเมกะวัตต์
สิบเมกะวัตต์นี่คือใช้ได้ครอบคลุมแค่ไหนคะพี่
ถ้า จากการประมาณก็ประมาณสอง สองอำเภอของจังหวัดนครนายก
สองอำเภอ
ครับจังหวัดนครนายกมีสี่อำเภอก็
โอ้ ครึ่งจังหวัด
ครึ่งจังหวัดครับ
ถือว่าเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับก็เป็นตัวขนาดย่อมๆครับ
ค่ะ
ก็คาดว่าจะใช้ไฟได้ประมาณเดือนมิถุนากรกฎานี้นะครับ
อืม โอ้ก็ใกล้มากแล้วนะคะ
ใกล้ใกล้แล้วตอนนี้ก็ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
และอีกอย่างหนึ่งที่เก่งสังเกตเห็นมีแท่นสีเหลืองๆตรงนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นเครนสำหรับยกประตูน้ำนะครับประตูน้ำที่ที่เราเห็นปล่อยน้ำก็จะใช้เครนตัวนี้ในการยกตัวประตูน้ำจะมีหลักๆก็จะมีบานตรงนี้เรียกบานตรง
ค่ะ
อย่างนี้ก็เรียกบานโค้งก็บานโค้ง <laughs> ใช่ครับ
อ๋อ ตามลักษณะของประตูเลยแล้วถามอีกอย่างหนึ่งค่ะพี่เก่งสงสัยว่าทำไมตรงตัวเขื่อนด้านนี้ค่ะทำไมมันถึงต้องลงเป็นขั้นบันไดทำไมถึงไม่ลงเรียบๆไปอะคะ
อันนี้เพื่อการ บำรุงรักษาแล้วก็การตรวจวัด ค่าการเคลื่อนตัวของตัวเขื่อนนะครับ
อืม
ตามตามบริเวณผิวหน้า
ค่ะ
slope ของตัวเขื่อนเนี่ยเราจะมีการฝังหมุดสำรวจไว้
ค่ะ
แล้วก็มีการสำรวจทุกครึ่งปี
อืม
ก็จะทำให้ทราบว่าตัวผิวหน้าเขื่อนนี้มีการเคลื่อนตัวหรือว่า มีการขยับตัวมากน้อยแค่ไหน
เก่งได้ข่าวมาอีกอย่างหนึ่งค่ะว่าที่นี่เนี่ยจัดว่าเป็นเขื่อนคอนกรีตที่ยาวที่สุด
เขื่อนคอนกรีตบดอัดครับ
คอนกรีตบดอัดที่ยาวที่สุดในโลกหรือเปล่าคะ
ใช่ ใช่ ลักษณะของเขื่อนคอนกรีตบดอัดนี่จะจะเหมือนกับคอนกรีตทั่วไป
ค่ะ
แต่เราจะลดปริมาณปูนซีเมนต์ลงครึ่งหนึ่งแล้วก็ใช้
ค่ะ
ใช้ตัว fly ash เนี่ยมา
ไฟแอสคืออะไรคะพี่
fly ash คือ วัสดุเหลือใช้จากโรงไฟฟ้าแม่เมาะที่ลำปางครับเป็นเป็นขี้เถ้าลอยลิกไนท์คือจากการผลิตไฟฟ้าของ
อ๋อ ค่ะ
ของโรงไฟฟ้าที่ลำปางนี่เขาเขาจะใช้ลิกไนท์มาเผาแล้วก็เผาเสร็จก็จะมีผงผงส่วนหนึ่งที่เหลือเนี่ยอันนั้นเราเรียก
ค่ะ อืม
fly ash
อ๋อ
เป็นส่วนที่เขาต้องเอาไปทิ้งครับเราก็มาผสมแทนปูนซีเมนต์
อืม
ก็ช่วยให้ความแข็งแรงเท่ากับปูนซีเมนต์ทุกอย่าง
ค่ะ แถมไม่ต้องเสียของด้วย
ครับไม่ต้องเสียของ
โอ้โหสุดยอด
ช่วงช่วงนั้นเราก็เสียเฉพาะค่าค่าขนส่งมาอย่างเดียวครับ
อืมก็ถือว่าเป็นการรีไซเคิลด้วยนะคะสุดยอดจริงๆเขื่อนที่นี่
ส่วนส่วนส่วนไฟแอดก็ ครับ
นอกจากนี้นะคะบริเวณเขื่อนขุนด่านปราการชลแห่งนี้ก็ยังมีพิพิธภัณฑ์เขื่อนขุนด่านปราการชลเอาไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะที่อยากมาศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเขื่อนนี้ด้วยค่ะและตอนนี้นะคะรายการ Before You ของเราได้รับเกียรติพิเศษนะคะจากพี่ทวีชัยผู้ที่จะมาให้ความรู้กับเราในเรื่องนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนายทวีชัยอินทชิตครับเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลพิพิธภัณฑ์เขื่อนขุนด่านปราการชลครับผมเดี๋ยวเราขอแนะนำน้องเก่งเข้าไปข้างในเลยได้ครับผม
ค่ะตามมาเลยค่ะ
เชิญครับ
พิพิธภัณฑ์เขื่อนขุนด่านปราการชลจัดแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์ธรณีวิทยาปฐพีวิทยารวมไปถึงพืชและน้ำอันเป็นลักษณะโดยทั่วไปของจังหวัดนครนายกตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีการเล่าเรื่องราวย้อนไปถึงตำนานเมืองนครนายกจากเส้นทางของสายน้ำที่เราเรียกว่าแม่น้ำนครนายกนั่นเองค่ะซึ่งแม่น้ำสายนี้นะคะเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ของพี่น้องชาวบางประกงที่คอยหล่อเลี้ยงชีวิตของชุมชนรวมถึงเหล่าเกษตรกรรมมาหลายชั่วอายุคนแล้วค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นกว่าจะเป็นเขื่อนคลองท่าด่านนะครับผม ภาพก็จะเป็นภาพแรกเริ่มนะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมาดูพื้นที่ก่อนนะครับว่าเราจะสร้างเขื่อนในทางแนวไหนดีครับอันนี้ก็เป็นผลกระทบจากการที่ เมื่อก่อนที่ไม่มีเขื่อนนะครับผมก็คือน้ำจะท่วมในตลาดนี่ครับจะท่วมทำให้เดือดร้อนนะครับผม
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาของเขื่อนคลองท่าด่านแล้วก็เป็นเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับผม ส่วนทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นโมเดลของ ของเขื่อนทั้งหมดนะครับผมคือว่าเราจะได้รู้ว่าเวลาเราเรามองจากข้างด้านบนเนี่ยเราจะดูว่าอะไรบ้างที่เป็นจุดสำคัญของเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับที่เราสามารถมองได้คือเราจะกดดูได้ครับผม
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ครับผมถ้าเรากดอันนึงปุ๊บเขื่อนคอนกรีตอัดบด
ค่ะ
เขื่อนคอนกรีตอัดนี่ครับเขื่อนคอนกรีตบดอัด
อ๋อ
นี่นะครับผมก็จะอยู่ในช่วงตรงนี้ครับคอนกรีตนะครับผม
ค่ะ
ส่วนอาคารระบายน้ำล้นตัวนี้ครับเขาเรียกว่าสปิลเวย์นะครับ
ค่ะ
จะมีสี่ช่องนะครับซึ่งสามารถระบายน้ำในเวลาที่เกิดวิกฤตน้ำเต็มหรือล้นเนี่ยเราสามารถระบายจากตรงนี้ลงมาได้ครับผมอาคารระบายลงลำน้ำเดิมตัวนี้ก็คือจะระบาย ลงลำน้ำเพื่อหาทางไปทางแม่น้ำนครนายกครับผมตัวนี้นะครับ
อืม
เขาลอยอันนี้คือเขาลอยคือ เขื่อนเราเนี่ยจะแบ่งเป็นสามส่วนนะครับผมคือเขาลูกแรกที่ขึ้นไปข้างบนจะเป็นเขา A
ค่ะ
เขา B เขา C
อ๋อ
ครับผมจะมีสามสามอย่างครับผม
ค่ะ
แล้วก็ตัวพิพิธภัณฑ์เขื่อนเราก็อยู่ตรงนี้ครับผมอ่าเรานี้เราอ้ยู่ตรงนี้นะครับตัวพิพิธภัณฑ์เขื่อนนะครับผม
อ่าเราอยู่ตรงนี ค่ะ ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจก็กดปุ่มเข้าใจเลย
ครับผม ครับผมเราสามารถสามารถดูได้เลยครับผม
ถ้าเกิดสมมติว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่เนี่ยสนใจอยากที่จะมาหาความรู้เพิ่มเติมที่นี่เนี่ยสามารถมาได้เมื่อไหร่ยังไงบ้างคะเวลาเปิดปิด
อ่าตอนนี้คือเราเราได้ปรับปรุงเสร็จแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เปิดเป็นทางการ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าผู้ชมท่านใดต้องการอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมเนี่ยก็มาเยี่ยมชมได้ในวันธรรมดา
ค่ะ
เราจะเปิด เก้าโมงถึงหกโมงเย็นทุกวัน
อืม ค่ะ
อ่าถ้าเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับคือเราจะให้เข้าชมฟรี เราจะไม่เก็บค่าบัตรผ่านประตู
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ย
ค่ะ
เราจะเปิดให้เข้าชม แต่ว่าเราจะมีเก็บค่าบัตรท่านละ ยี่สิบ บาทครับผม
สุดยอดเลย
ครับผม
ไม่เสียค่าบริการในวันธรรมดาแถมยังได้รับความรู้ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจไม่ไกลจากกรุงเทพสามารถมาได้
ครับผม ครับผม
นะคะ ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ทวีชัยด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
และอย่างที่เก่งได้เกริ่นไปตอนต้นรายการแล้วนะคะ ว่าที่เขื่อนขุนด่านปราการชลเนี่ยกลายเป็นสถานที่เที่ยวแห่งใหม่ของชาวจังหวัดนครนายกและผู้ที่มาเยี่ยมเยือนไปแล้วล่ะค่ะ นอกจากนี้นะคะที่นี่เนี่ยยังมีกิจกรรมทางน้ำเอาไว้คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวอีกด้วย ส่วนจะมีกิจกรรมอะไรน่าสนใจนั้น เดี๋ยวไปพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาอยู่ด้วยกันต่อใน Before You ค่ะ
สนับสนุนการเดินทางโดยริมน้ำโฮมสเตย์ โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ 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 แปด เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
Before you.